คือปกติพี่อะไม่ได้อยู่เมืองไทย ทีนี้เนี่ยคือน้องชายเนี่ยเขาทำที่นี่ก่อน เสร็จปุ๊บเนี่ยพี่อะฟันแตก แตกมาได้สักพักแล้ว แล้วทีนี้รู้สึกว่าแบบ เอ้ย พอกลับมาเมืองไทยอะก็เลยถามน้องชายว่าทำที่ไหน เขาก็เลยแนะนำที่นี่ ก็เลยแบบลองลองตามน้องมาทำดู
ค่ะแล้วตอนที่ฟันแตกมาค่ะตอนนั้นถอนออกไปหรือยังคะหรือยังไม่ได้ถอน
ยังไม่ได้ถอน
ก็คือมาถอนที่นี่
ยังไม่ได้ถอนถอนที่นี่เลย แล้วตอนแรกอะคิดว่าแค่มาดูเพราะว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาในการทำใช่ไหมคะนี้พอมาถึงคุณหมอเจก็บอกทำได้เลยนะพี่ก็เลยก็เลยทำเลย
ค่ะ
ถอนเลยแล้วก็ใส่รากไว้เลย
อืมเจ็บไหมคะตอนทำอืม
ค่ะ ไม่รู้สึกเลยค่ะ คือตอนแรกกังวลด้วยความที่มันเป็นฟันกรามอะค่ะแล้วก็แบบกลัวว่าแบบโหมันต้องอ้าปากเพราะเคยไปทำที่ต่างประเทศอะแล้วอ้าปากอะคือปาก แบบบากเป็นรอยเป็นแผลเลยอะค่ะแต่อันนี้คือไม่รู้สึกเลย ไม่รู้สึกเลย
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ฝังรากเทียมไปนานแค่ไหนละ
น่าจะเกือบสองปีแล้วค่ะปีกว่าๆสองปีค่ะ
ใช้งานได้ปกติ
ปกติดีแต่ก็แค่ว่าต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยความที่หมออธิบายว่าระหว่างระหว่างซีกอะค่ะมันจะมีช่องว่างมากกว่าฟันปกติมันก็ทำให้เราเกิดแบบนิสัยเป็นการที่เราใช้ไหมขัดฟันกลายเป็นนิสัยตอนนี้คือแค่ว่าเพิ่มความดูแลให้มันมากขึ้น ก็ใช้ชีวิตปกติมากสบายดีค่ะ